การลงทุนจากต่างประเทศเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ไม่เพียงนำเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแต่นำมาซึ่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยองค์ความรู้เฉพาะด้านและมาตรฐานการบริหารจัดการในระดับสากล การส่งเสริมการลงทุนของต่างชาติจำเป็นต้องดำเนินควบคู่ไปกับการกำกับดูแลเพื่อให้การประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติในไทยเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรมตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบด้านการดูแลการประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติได้ให้ความสำคัญกับการอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนต่างชาติที่ประสงค์เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยได้พัฒนาระบบการให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ลดขั้นตอนลดระยะเวลาการยื่นคำขออนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวและยังปรับปรุงกฎระเบียบการกำกับดูแลธุรกิจให้สอดคล้องกับบริบททางเศรษฐกิจในปัจจุบันซึ่งไม่เพียงช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติแต่ยังดึงดูดการลงทุนที่มีคุณภาพสนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้สร้างการจ้างงานและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอันเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจไทยเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน